ถ้าสมมุติแบบว่าผมอยากรู้ว่าเออถ้าเป็นแบบพวกอ่านข่าวที่มันแบบมีคำเป็นภาษาอื่นอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้เขียนคำอ่านมาให้ด้วยเนี่ยคืออ่านยังไงอันนี้อยากรู้เหมือนกันครับ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษภาษาต่างชาติภาษาเฉพาะอย่างเงี้ย
ใช่
เราเราถามบรรณาธิการก่อนเลยอ่าเราถาม
อ๋อ
อืม
บรรณาธิการเลยว่าเราจะต้องออกเสียงยังไง ยิ่งภาษาอังกฤษแบบ คนจะถามมากเลยว่าเราจะต้องออกเสียงเหมือนอังกฤษเลยไหม
อืม
อังกฤษโดยไทยอ่านก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
อ่า
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นอังกฤษที่คนไทยอ่านอันเนี้ยจะออกในลักษณะนั้นครับ
อืม ใช่
ส่วนส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เขาจะใช้สำเนียงไทยกันใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยคือคือ
ใช่สำเนียงไทยเลยครับ
สมมุติว่าอ่ะเราเห็นข่าวมันมีชื่อที่มันเป็นภาษาต่างประเทศเนาะแล้วก็ ถ้าเขาไม่ได้ถอดมาให้ว่าเป็นภาษาไทยอ่านยังไงเนี่ย ก็ หนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเราอยู่ในที่ทำงาน เรามี เราจะมีข่าวบรรณาธิการข่าวกองบรรณาธิการข่าวต่างประเทศอยู่แล้วใช่ไหมอ่าเราเราถาม
อืมไม่ถามอยู่แล้ว อืม
ถามเขาก็จะเขาจะ ถ้าเขาไม่รู้เขาก็จะมีวิธีค้นที่ง่ายกว่าเราเขาก็จะรู้วิธีว่าจะไปไปค้นยังไงเอาไปเทียบเสียงยังไงอย่างเงี้ยเรา
อืมอืม
ให้ออกเสียงแบบไหน
ก็ถามตรงนั้นแต่ถ้ามันไม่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 ได้จริงๆหรือแบบมันกระชั้นอย่างเงี้ยบางทีก็ เราก็ดูหนึ่งก็คือพยายามอย่างที่บอกอะบางชื่อลองค้นดูซิว่ามันมันเคยมีข่าวไหมหรือว่า
อืม
เดี๋ยวนี้มีนะบางทีเอ้ยลองค้นชื่อนี้มามีมีคลิปขึ้นมามันก็ Google
อืม
อืม
ก็ช่วยเราเยอะนะมีคลิปขึ้นมา
ใช่ใช่
พูดคำนี้อะไรเงี้ยอ๋อออกเสียงอย่างนี้
อืมอืม ครับ
หรือไม่ก็พวก
อืม
บางที Google Translate ก็ช่วยได้ให้ให้เขาออกเสียงให้เราคำนี้ว่าเขาออกเสียงยังไงอย่างเงี้ยก็พอช่วยได้อยู่
อืม อืม
มันเป็นบางทีมันเป็นคำเฉพาะ
จริงครับบางที
คือแต่ถ้าชื่อเนี่ยไม่ได้โด่งดังมากเนี่ย
แบบ
บางครั้งผิดคนเขาก็
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เอะใจแต่ถ้าดันเป็นชื่อที่คนอื่นเขารู้จักเยอะแต่เราน่ะ
อืม อืม
อ่านไม่ถูกเนี่ยคนก็จะ
ทัวร์ลง
โอ้โห
เมื่อกี้
เชยจังเลยอะชื่อนี้ก็อ่านไม่ถูกอะไรเงี้ย
เออ เมื่อกี้ที่ถามว่าคือคือเหมือนเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ที่ที่ที่เคยถามเมื่อปีก่อนๆเนาะที่บอกว่าที่เวลาอ่านจะอ่านหนังสือเรื่องนี้แนวนี้ประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้ เสียงที่แตกต่างกันหรืออารมณ์ความรู้สึกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยถามไปว่าหลายอย่างจากที่เราอ่านข่าวมาแล้วเรามาเลือกหนังสือที่จะมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องใช้อารมณ์หรือปรับเปลี่ยนยังไงอะ
มันอยู่ความชอบเลยครับหนังสือเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมชอบเรื่องสั้นวรรณกรรมเยาวชนนวนิยายนะครับผมก็
อ่า อ่า
ชอบเหมือนผมชอบฟังละครเมื่อตอนเด็กๆผมชอบฟังละครวิทยุไงอย่างคณะเกศทิพย์อะไรเงี้ยเฮ้ยฟังแล้วเพลินดีเว้ยเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนเขาเลยแหละผมก็เอามาใช้เลยเนี่ย
อืม อ่า อ่
อืมอ๋อ
ถ้าอ่านข่าวมันคือทางการไงพอมันทางการมันอีกอารมณ์หนึ่งมันต้องกระชับใช่ไหมมันต้องชัดอ่าชัดถ้อยชัดคำมันต้องชัดทุกคำอย่างเงี้ย
า อ่า
อืม
แต่
อืม
อ่านนวนิยายวรรณกรรมมันเสียงเล็กเสียงน้อย ทอดเสียงอะไรมันมีมาหมดไง
อืม
อ่ามันคนละอารมณ์ไงเพราะคนฟังมันจะมันมันทางการกับออกจากทางการไปเลยฟังเพื่อความเพลิดเพลินอะไรไปอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แต่ว่าฟังที่ที่คุณณรงค์อ่านอ่ะอาจอาจต่อให้เป็นแบบวรรณกรรมก็ตามอ่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเสียงเล็กเสียงน้อยจะแบบจะฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ตรงตรงเนี้ยมันมันมีเทคนิคไงเพราะเห็นอาสาหลายคนนะบางทีเขาไม่รู้แล้วเขาจะพากจนฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อหลักการอ่านธรรมดาครับ
อืม
ควบกล้ำรอเรือลอลิงอย่างเงี้ยครับถ้ามันชัดทุกคำเนี่ยแม้ว่าคุณจะหลุดออกจากกรอบทางการไปเนี่ยมันก็ยังชัดเหมือนภาษาพูดเฮ้ยทำไมพูดรอเรือชัดจังเลยอะไรเงี้ยไอ้ยทำไมพูดโอ้โหควบกล้ำมันเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันติดไปแล้วไง
อืม อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือไม่ว่าจะอ่านประเภทไหนเนี่ยถ้าเราติดภาษาไทยให้มันชัดถ้อยชัดคำทุกคำเนี่ยมันก็ฟังแล้วมันสละสลวยไงฮะ
อืม อื
อ๋อครับครับจริง
มไม่น่าเพราะว่าสังเกตทุกเรื่องอ่ะก็ก็พากนะก็มีแบบฟังเล่นเสียงเล็กเสียงน้อยนะแต่เอ๊ะทำไมมันถึงฟังชัด
อ่า อ่ะควบกล้ำต้องมีอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ฟังชัดทุกคำ
อ่า
อืม
อ๋อเทคเทคนิคอยู่ตรงนี้นี่เอง
อืมอืม
เพียงแต่ว่าอ่านข่าวเป็นภาษาทางการกระชับอ่าเป็นห้วงเป็นจังหวะของของเขาชัดเจนไป
ค่ะ อืมเล่นไม่ได้
อ่า
ทีนี้ที่เมื่อกี้เล่าไงว่าบางทีอ่านอ่านสวนอักษรอยู่พอเสร็จเอาถึงเวลาต้นชั่วโมงต้องวิ่งมาอ่านข่าว
อืม อืม
บางทียังปรับไม่ได้โอ้โหอ่านข่าวช้าเลย
เอาบางทีเอาอารมณ์อารมณ์ไปกับหนังสือแล้วผมอ่านหนังสือ
อ่านข่าวช้าเลยอ่ะ
อ่า
เนี่ยบางทีมันเศร้ามากอ่ะ
อ่า
อ๋อ
หางของเบอร์หน้าไอ้ที่กับสุนัขกำลังตายอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วต้องไปอ่านข่าวเลยอะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับอารมณ์ก่อนอย่างเงี้ย
อ่า ทำไงอ่ะปรับยังไง
มันก็ต้องแข็งใจอ่านให้มันกระชับแต่ว่ามันจะฟังออกเลยครับว่าอ่านมันเนิบไปช้าไปอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
วิ่งออกมาจริงๆนะวิ่งวิ่งออกมาจากห้องหนึ่งแล้วไปเข้าห้องหนึ่งเนี้ยแบบบางทีมันยังเฮ้ยเรามาอ่านข่าวแล้วเราต้องแบบอ่านให้กระชับขึ้นอะไรเงี้ยก็มีบางคนมีก็เลยบางทีต้องแบบออกมาล่วงหน้านิดหน่อยอย่างเงี้ยมามา
อืม อืม อืม
ปรับอารมณ์
พัก
นั่งบิ
ก่อน
ก่อนใช่
วอารมณ์ก่อน โอ้โหอันนี้มันต้องใช้ประสบการณ์จริง
แล้ว
ก็เรื่องอะไรนะ ผมอ่านที่เกี่ยวกับพังพรน่ะแล้วไอ้วันตอนจบน่ะผมติดธุระผมมาอ่านไม่ได้ให้โอปอดาราการอ่านแทน
ๆอืม อ่าจะคนละ feel อะ
โอ้โหตอนที่ไอ้ไอ้พังพรน่ะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วไปกัดเด็กที่เจอเจ้าของแล้วเด็กตายด้วยอ่ะ
อืม
ปอบอกว่าพี่ลงอ่านอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> อ่านไม่ได้
มันจะมันน่าจะเศร้ามากเลย
เศร้า
ใช่มันเศร้ามากครับ
โอ้
ชอบอ่านเรื่องเศร้าใช่ไหม
ประมาณนี้
อุ้ยแต่ฟังของคุณณรงค์ทีไรอ่ะมันแนวชีวิตมันทำไมมันรันทดจังเศร้า
อืม อ่า
อย่างอย่างอย่าง
แล้วยิ่งฟังเสียงแล้วยิ่งโอ้โหตายแล้วแบบหดหู่มาก
อย่างอย่าง อย่างอย่างเรื่องแม่สายซื่อนี่เศร้ามากเลย
ครับใช่ครับโอ้โห
แม่สายซื่อนี่เศร้ามาก
แต่มันเพลินนะแบบมันเศร้าจริงแต่ว่าเออมันฟังเพลินแต่ว่ามันสะท้อนชีวิตสะท้อนสังคมมากอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามไม่ไปอินแบบไม่ติดกับมันนะออกจากเรื่องนั้นมาแล้วถ้าเกิดเราติดนี่เราดิ่งเลยนะ
อืม
อืม
ใช
แล้วคิดดูเดี๋ยวผมนั่งอ่านอยู่กับหนังสืออะ
่ อืม
แล้วต้องลุกมาอ่านข่าวอ่ะ
จะเป็นไบโพล่าเลย
<laughs> จะสองอารมณ์สองขั้วเลย
ปรับอารมณ์
ใช่ใช่
โอ้โห
ส่วนมากแล้วคนที่มาใช้บริการเขาก็ชอบแนวไหน
หลักเป็นหลากหลายอะเพราะผู้ฟังเราเลี้ยงแต่ระดับระดับเด็กเด็กมัธยม มัธยมอ่ะบางทีหรือคุณพ่ออะอยากอยากเราบอกว่าอยากอ่านการ์ตูนอยากอ่านนิทานให้ลูกฟังอ่ะ
อื
ทำไงก็ก็เอาเดี๋ยวโยนไปเปิดให้ลูกฟัง
ม อืม
หรือคุณแม่เอาอยากอยาก จะอยากจะอ่านอ่านอ่านนี้อ่านหนังสือ
อืม
วรรณกรรมให้ลูกฟังอ่ะก็เอาเอาเอาไม่เปิดให้ลูกฟังเลยมาคุณแม่กับคุณลูกกันเลยแยกกันฟังเฉยเลยคุณแม่เกิดชอบ
อืมอืม
อืม
แยกกันฟัง
จริงจริงๆทุกแนวเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบฮิตฮิตเลยมันมันก็เหมือนคนตาดีเนาะคนตาดีชอบอะไรก็ก็แบบนั้นแต่ว่าอย่างที่ฮิตก็พวกอย่างตอนนี้เห็นอย่างเทรนด์คนตาดีเขาจะเป็นเรื่องฆาตกรรมใช่ไหมพวกอะไรนะ
ทุกสนานทุกแนวอะครับ ใช่
อืม
บ้านปริศนาอะไรอะไรสักอย่างที่ที่เห็นขึ้นในงานหนังสืออะที่มันฮิตที่เขา
อ๋อ
เป็นไปหมดเลยฆาตกรรมมันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ขึ้นเวทีพูดกันอะ เออคนตาบอดก็ชอบไอ้พวกคดีฆาตกรรมในบ้านนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็
อ่า บ้านสิบเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรนั่น
เอออะไรนั่นน่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ฮิราชิโนะเคโมะอะไรอะ
แล้ว อ่าอ่าอ่า พวกแปลพวกญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังหมดเลยยิ่งแบบนิยายวายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่ใหญ่มันก็
เนี่ยอันนี้ก็ฮิต
ก็มีส่วนหนึ่งก็ชอบอ่ะ
ใช่แต่อาสาก็จะอ่านน้อยหน่อยเพราะว่าคนที่อ่านนิยายวายก็จะค่อนข้างแบบ จำกัดแบบเป็นเป็นคนๆนะบางคนก็อ่านได้บางคนก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็แนวแบบอะไรอะท่องเที่ยว
อืม
สารคดีท่องเที่ยวประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยอันเนี้ยคนก็ชอบแต่หาอาสาอ่านยากแนวประวัติศาสตร์
ใช่ใช่เพราะคนตาบอดเขาไม่ชอบเที่ยวเหมือนคนทั่วไปอ่ะ
อ่านยาก ประวัติศาสตร์อ่านยากเพราะว่าหนังสืออะมันค่อนข้างแบบเนื้อหามันจะหนักนิดนึงแล้วแบบ
อ๋อผมเคยอ่าน
มันหนา
ผมก็ชอบแนวนี้เหมือนกันผมอ่านพม่าเสียเมืองเดินข้ามปีที่เขมรอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ใช่แบบเนี้ยเนื้อหามันจะหนักแล้วอาสาอ่านน้อยน้อยคนค่ะ
อืม อืมใช่ใช่
ก็จะเราจะเนี่ยก็จะมีอ่ะพวกประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์รัสเซียหรืออะไรแนวแนวอย่างเงี้ยสงครามเงี้ยชอบหมด
คน
เรื่องอาชีพเรื่องอาหารทำอาหารกันการเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมันหลากหลายแต่ว่าแบบ ไอ้ที่มันฮิตติดเทรนด์อ่ะก็อย่างพวกวรรณกรรมนิยายหรืออะไรเงี้ยมันฮิตอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ฟังได้ตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตลอดเวลาที่เขาจะฟังบางทีเขาก็ต้องไปฟังอะไรที่มันแบบ เป็นความรู้บ้างอะไรเงี้ยใช่ก็สลับกันไป
ใช่ อย่างบางบางคนเอาบางบางคนมาอันนี้เอาเขาเขาสนใจกาแฟเขาต้องหาหนังสือเรื่องกาแฟมาอ่านกาแฟอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ชอบ
แบบเทคนิคกาแฟมีกี่สูตรทำอะไรได้บ้างอะไรคนตาบอดเขาชอบทำนะคะแบบดริปกาแฟบดกาแฟเองทำมัทฉะกินเองอะไรเขาเขาจะแบบ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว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 อีกก็ซื้อซื้อเครื่องบดกาแฟมาทำเอง
เขาจะเพลินเขาจะเพลินมากมันจะมีแบบ มันเขาเรียกเขาจะมีกลุ่มคนตาบอดที่เขาแบบเหมือนชอบชอบกินกาแฟอะ
อืม
แล้วเขาก็จะไปซื้อตัวนั้นตัวนี้มาลองกันแล้วก็แบบมาทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มี
ก็
ความชอบมันจะหลากหลาย
ใช่ก็คือก็คือเดี๋ยวเขาเขาฟังกัน ก็หลากหลายทุกแนวอะครับ
อืมใช
แต่
่
แต่ผมผมสนใจแต่แต่ละช่วงเวลาด้วย
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวให้ณรงค์เขาฝึกฝนทักษะ การอ่าน เป็นเรื่องหลาก
ไม่ต้องฝึกแล้วมั้ง
คุณต้อง
หลาย
แบบเนี้ย
คุณไม่ต้องฝึกหรอกมั้ง
อ่านมาเยอะแล้ว อุ้ยอีกแอบไปแอบดูไลฟ์ตลอดเลยที่เวลาอ่านข่าว
อ๋อครับ
อ่าแบบในในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยพอได้ยินเสียงมาแบบว้ามาแล้ว
<laughs>
บางทีก็เม้นทันนะเขามั่งทันไม่ทันมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มเยอะขึ้นครับ
อ๋อ
อืม
เนี่ยเขาจะมีรายการ ทาง
มาใหม่
รายการก็ช่วงต้นปีก็จะเป็นการเมืองนิดนึงเพราะก่อนเลือก
อีก
อืม
ตั้งเนาะ
อ๋อใช่ใช่
อืม
ก็จะมีแบบพวก สัมภาษณ์อะไรที่เป็นการเมือง
อืม
อืม
มากขึ้น
นี่เฉพาะ เพราะคนคนน่าจะสนใจเยอะ
ก็ ที่พักไปประมาณสักเดือนกว่าๆทำห้องส่งใหม่
อืม
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จ
อืม
เอาตอนแรกใช้มุมโต๊ะตรงนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
ตรงหน้า
ใช่ครับ
ย้ายเข้าไปใน
หนังสือ
อันนี้ย้ายเข้าไปในห้องนะครับ
ห้องห้องในอะค่ะ
อ๋อก็ดีจะได้มันเงียบ
นี่เขาก็ปรับปรุง
เพิ่งทำเสร็จ
อืม อืม
เป็นสัดเป็นส่วนเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่ม
อืม โอ้ต้องไปนะปีหน้าไป
<laughs>
ไม่ได้ไปดู
อันนั้นใช่ใช่
สลับสลับกันไป
ได้
ได้อันนี้ก็ อยู่ในที่เดิม
ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ในอันนี้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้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 ามันมีอันไหนไม่สมบูรณ์